ไม่อยากเห็นชีสแล้วไง ตั้งใจไล่จับ
อ่ะแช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 ะเจเจอะ แชะแชะเจเจ ไหนพี่พี่มิ้นอยู่ไหนไหนชี้พี่มิ้นให้พ่อดูนี่ไงใครไปอยู่จรัญสามเจ็ดยกมือ เจเจทั้งปี
เป็นเป็น
เอ๊ะเจเจ
เป็นเป็น
เอ๊ะไปอยู่จรัญสามเจ็ดแล้ว
เป็นกันเลยสาวสาวหนุ่มน้อง
โอ้โหสาวสาวหนุ่มทะลึ่งละทะลึ่งละสาวสาวหนุ่มๆที่ไหนไง
เป็นเป็นแน่
ใครเป็นลูกสาวพ่อยกมือ โอ้มีพ่อมีลูกอ่าสองคนละเออแล้วใครไปอยู่จรัญสามเจ็ดชี้ ฮะ เออเป็นเป็นใครไปอยู่จรัญสามเจ็ดโลก เป็นเป็นใครไปอยู่จรัญ ใครไปอยู่จรัญสามเจ็ด <laughs> นี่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 อ่ะกอดกันพี่น้องกอดกันพี่น้องรักกัน
นี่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  ไม่เอาไม่เอา
เร็วสิพี่น้องกอดกันหน่อย เฮ้ยโอ้โหน้องกอดพี่พี่หนีเว้ยเออไปแล้ว เออ เอ้ยพี่น้องหนีเลยเจเจหนีพี่หนีน้องเลยระวังตกลูก ไม่ต้องหนีแล้วเดี๋ยวตกลูก
เข้าไปในนั้น
ไม่ต้องเข้าแล้วลูก เดี๋ยวตก เออเออ เฮ้ยเฮ้ยโอ้น้องจะมากอดพี่เออพี่หนีอ่ะ เออ อ่า
มาหาแม่หาช่วยหนูด้วยหนูกำลังแกล้งน้องปีน
เออช่วย เออ เอ้ยพี่น้องอะรักกันนะ
ไม่ ไม่ก่อน
เออพี่น้องรักกันนะ อ่ะไหนพี่น้องร้องเพลงด้วยกันสิ
ไม่เอา
ร้องเพลงอะไรได้พี่น้องร้องเพลงอะไรได้เนี่ย
ไม่ได้เลยสักเพลง แล้วก็
อะไร เพลงชาติก็ไม่ได้ ร้องเพลงชาติก็ไม่ได้เหรอลูก
ได้
เออไหนดิ
นี่เหรอ
เออ
ประเทศไทยประเทศไทยประเทศไทยรวมมาก รวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย
อ่าอ่าดูดิหกโมงเย็นจะจบไหมเพลงชาติเนี่ย
เป็นประชารัฐ
เออดีมาก
ทหารของไทยทุกส่วน
เออ
อยู่ตำลงคงไว้ได้ทั้งมวล
เออ แล้วอะไรอ่ะ
ด้วยให้ด้วยนะ
เออ เออ
รักเท
เออ
ประเทศไทยเราสงบ
เออ
แพ้ต้องไม่ขาด
เออ
เอกราชจะไม่ให้ของ
เป็นปีนร้องด้วยเป็นปีนไปโรงเรียนแล้วเป็นปีนต้องร้องด้วยอ้าว
อาลาดเรือ อาณาประชาธิ
เออ
ถ้าเลิงประเทศไทยทาวินไม่ใช่เชียว
โอ้ยเก่งอ่ะ
ชายเลิงประเทศ
เออร้องเพลงชาติจบเว้ย
ไทยชาย
โอ้โหขนาดไปโรงเรียนสายนะ
พ่อสวัสดีจ้ะ
เออขนาดไปโรงเรียนสายนะ
สภาพเดิมเลย เดี๋ยวมาหัวเราะ
เออขนาดไปเรียนสายไปเรียนไม่ทันยังร้องเพลงชาติได้เว้ย
ใครพี่ปิ่นเหรอ
หนูอาบน้ำแล้ว
เออ
มาม่าสวัสดีค่ะ
ใครอาบให้บอกสิ
กาเบกาเบกาอุ้ย
เดี๋ยวตกลงเอาลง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 
บอกป้าจิ๊บยังอ่ะพ่อ
อะไร
ถึงแล้วเหรอ